ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูชาน้ำผึ้งมะนาว เราจะทำเป็นแบบแยกชั้นค่ะ สดชื่น หวานเปรี้ยวแบบอร่อยเลย ชอบความน้ำผึ้งมะนาวมากเลย เปรี้ยวกำลังดี สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูชาน้ำผึ้งมะนาวค่ะสูตรชาน้ำผึ้งมะนาววันนี้ที่เน่จะทำนะคะเราจะทำเป็นแบบแยกชั้นค่ะเพราะว่ามีคนขอเข้ามาว่าเราสามารถแยกชั้นได้ไหมได้ค่ะเดี๋ยวนี้ก็เลยจะมาแชร์ให้นะคะวันนี้เราจะมาทำชาน้ำผึ้งมะนาวกันแบบ3แก้วเลยนะคะ12ออนซ์16ออนซ์แล้วก็22ออนซ์ค่ะ ก็วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะก็ไม่เยอะเลยค่ะเนี่ยก็จะมีชานะคะชาก็ใช้เป็นชาไต้หวันของเราเนี่ยแหละค่ะก็แต่ว่าชื่อข้างหน้าว่าชาไทยนะคะไทยที ของ Oriental Coffee เราค่ะแล้วก็เนี่ยทำเป็นน้ำชามาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ดูคลิปการทำน้ำชาได้ค่ะไม่ว่าจะทำด้วย French Press หรือทำจากเครื่องชงหรือทำจากหม้อต้ม moka pot นะคะเนี่ยมีคลิปวิธีการทำชาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยังไงเดี๋ยว จะวางลิงก์เอาไว้ให้ละกันเนาะก็เข้าไปดูวิธีการทำชาได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะวันนี้เนี่ยก็ใช้น้ำผึ้งของดอยคำนะคะจากเซเว่นนี่แหละแล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะก็น้ำมะนาวสดก็ได้หรือว่าเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวที่เราทำเองก็ได้นะคะเดี๋ยวเน่จะมาเริ่มต้นที่แก้ว12ออนกันก่อนนะคะสำหรับสูตรแก้ว12ออนค่ะเน่ก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเนี่ยเราจะใส่มาที่20 ml ค่ะ เน่ก็จะใส่น้ำผึ้งลงมาก่อนค่ะ20 ml น้ำผึ้ง20 ml นะคะเทลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะเน่จะใส่น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าเนี่ยเน่จะใส่ลงมาที่2ออนค่ะ เน่จะใส่น้ำเปล่านะคะลงมาผสมกับน้ำผึ้งก่อนค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่มะนาวตามลงมานะคะเน่จะใส่น้ำมะนาวเนี่ยค่ะลงมาแค่10 ml ค่ะก็กดลงมาเลยนะคะอันนี้เป็นน้ำมะนาวหัวปั๊มที่ 7.5 ml 10 ml เนี่ยก็คือจะกดประมาณปั๊มครึ่งนะคะก็หรือใครใช้ถ้วยตวงก็ได้ค่ะประมาณปั๊มครึ่งนี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะตักน้ำแข็งเต็มแก้ว น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วเนี่ยจะเทน้ำชาค่ะที่เราทำเป็นน้ำชาเก็บเอาไว้เนี่ยค่ะน้ำชาเนี่ยใส่มาที่2ออนค่ะ60 ml นะคะ2ออน อันนี้เป็นน้ำชา 100% นะคะน้ำชาล้วนๆค่ะแต่ว่าน้ำชาพอเขาแช่เย็นสีเขาจะเข้มขึ้นนิดนึงแบบนี้นะคะ นี่ก็เทเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูชาน้ำผึ้งมะนาวแก้ว 12 ออนซ์แบบแยกชั้นนะคะเราอยากจะเสิร์ฟให้ดูมีเพิ่มมูลค่าค่ะนี่ก็มาแชร์ให้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแก้ว 16 ออนซ์กันบ้างค่ะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ 16 ออนซ์เนี่ยจะใส่น้ำผึ้งอะค่ะลงมาที่ 1 ออนซ์ค่ะหรือ 30 ml นะคะก็เทเลย 30 ml ค่ะ น้ำเปล่าค่ะเนี่ยจะใส่น้ำเปล่าลงมาที่ 3 ออนซ์นะคะ 3 ออนซ์เทเลยค่ะ คนให้เข้ากันให้น้ำผึ้งละลายนิดนึง แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเราจะใส่มะนาวที่ครึ่งออนซ์หรือว่า 15 ml ก็คือ 2 ปั๊มค่ะนี่ก็กดเลยนะคะ 2 ปั๊ม 1 2 แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้หวานมากหวานน้อยเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ได้นะคะปรับสูตรของตัวเองได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะแค่นี้เนี่ยก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำชาค่ะเนี่ยจะใช้น้ำชาที่ 3 ออนซ์นะคะ นี่ค่ะน้ำชาที่เราทำเอาไว้แล้ว 3 ออนซ์ค่ะเทลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูชาไทยน้ำผึ้งมะนาวแก้ว 16 ออนซ์นะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาทำสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันบ้างค่ะแก้ว 22 ออนซ์นะคะเนี่ยก็จะใส่น้ำผึ้งมาที่ 1 ออนซ์ครึ่งนะคะแต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยปรับสูตรของตัวเองได้เลยนะ ใส่เลยนะคะ 1 ออนซ์ครึ่ง หรือประมาณ 45 ml ค่ะ น้ำเปล่าค่ะเนี่ยจะใส่น้ำเปล่าลงมาที่ 100 ml นะคะ 100 ml หรือว่า 3 ออนซ์นิดๆใส่ลงมาเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากัน คือที่เน่ใส่น้ำผึ้งผสมกับน้ำเปล่าก่อนนะคะเพราะว่าอยากให้น้ำผึ้งเขาละลายง่ายๆนะคะเพราะว่าน้ำผึ้งบางยี่ห้อก็เหนียวเหนียวอย่างนี้นะคะเพราะนั้นเราละลายน้ำผึ้งก่อนเสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวเนี่ยสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์เนี่ยใส่น้ำมะนาวลงมาที่ประมาณ 20 ml นะคะก็ประมาณเกือบๆ3ปั๊มค่ะก็กดเลยนะคะ 1 2แต่ถ้าใครอย่างที่บอกนะคะถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรของตัวเองได้เลยแล้วเราก็เติมน้ำแข็งเต็มแก้วเหมือนเดิมค่ะ สำหรับน้ำชาค่ะเนี่ยจะใส่น้ำชาลงมาที่ 100 ml นะคะ น้ำชาที่เราทำเอาไว้ใส่ 100 ml ค่ะ แล้วเนี่ยก็เทเลยนะคะตามลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับสูตรชาไทยน้ำผึ้งมะนาวแบบแยกชั้นค่ะแก้ว 22 ออนซ์นะคะ 3 แก้วเรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าพอเราทำแยกชั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ความอร่อยยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะมาชิมกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นชิมที่แก้ว 12 ออนซ์นะคะ ชิมตัวน้ำผึ้งมะนาวก่อนแล้วกันเนาะ สดชื่น หวานเปรี้ยวแบบอร่อยเลย ทีนี้นะคะ เราก็คนได้แล้วค่ะ ให้เป็นชาน้ำผึ้งมะนาวนะคะ คนเลย หอมชา คือต้องบอกว่าชานี้เป็นชาไต้หวันนะคะ แล้วก็แบบคือเขาหอมแล้วก็เข้มอะค่ะ หอมชามากเลย เราจะได้ความชาเข้าไปแบบคือ flavor ชาเข้าปากเข้าจมูกเลยนะคะ อร่อย หวานเปรี้ยวกำลังแบบ perfect สูตรนี้โอเคเลยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เชฟชอบความน้ำผึ้งมะนาวมากเลย คือมันดีมากอ่ะ มีความน้ำผึ้ง มีความมะนาวเข้าไปค่ะ ทั้งหอมน้ำผึ้งหวานน้ำผึ้งนะคะ เปรี้ยวกำลังดี ทีนี้พอถ้าเราคนชาลงไป มันก็จะมีความหอมชาเข้ามาค่ะ อร่อยสดชื่น โอเคค่ะ ชิม2แก้วก็พอนะ ค่ะ ก็เน่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับท่านที่ขอเข้ามาค่ะ อยากจะได้เมนูชาไทยน้ำผึ้งมะนาวที่เป็นแบบแยกชั้นให้หน่อยนะคะ จัดการให้แล้วค่ะ ถ้ายังไงไปลองทำกันดูได้นะคะ ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกได้ค่ะ หรืออยากจะแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมาค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูชาไทยน้ำผึ้งมะนาวค่ะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ 22 ออนซ์นะคะ ก็จัดให้แล้วค่ะ แบบแยกชั้นค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ